ท่านผู้ชมค่ะนะคะ ก็เข้ามาข้างในนะคะ
ใกล้มากเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
พาเที่ยวอ้อมสำนัก
มองนี่แล้วพี่น้องกราบพระพอดีเลย อาจารย์ใน FC เบิ่งกันนะคะ
เป็นใน76เฮาไอ้ตื้อว่าบ่ขายหน้าอยู่ดูมาทุกช่องมันน่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยอาจารย์แมนอยู่
โชว์ผลงานให้เห็นอยู่ คือ เลขมันก็ซื้อง่ายเนาะ79 76มันไม่ซื้อ
โอ้
ค่ะ
ยากหยังเนาะ
ยเพิ่นนี้เดียวกันพอดีเลย
ราคาให้หน่อยพร้อม
ค่ะ
ทูบไปออกนาเนาะ739ไหม ครับ
เสียดาย
คนถือเสยคนถือจังได๋วะเจ๊ตังเขาคือว่าเขาถือว่ามันมีขายพร้อมบ่ใต้ดินแหม
อันใด อันใด
739หั่นน่ะ
บ่แน่ใจค่ะ
อ๋อเขาถือเด้
แต่ว่าคนถือหลายอยู่เด้งวดนี้
คนถูก 739ผมเอาถือได้จังไดมันไปออกเลขหน้าหนูถูกค่ะเขาซื้อจังไดวะผมก็อยากรู้ผมสิไปซื้อนะในเว็บมัน
ค่ะ
บ่รู้จักครับ
มีอยู่ มันมีซื้อ3 ตัวหน้าพร้อม
มันมีซื้ออยู่เหรอบ่รู้คือกันนึกว่า
ขอบคุณอาจารย์บ่ได้ต่อชีวิต739มันออกเลขหน้านะซั่นดอกแต่ว่า76เฮานี่ผมได้คือไปซื้อ79เหมือนมันอั้นแฮง
ครับ
เคยถือแต่นำลอตเตอรี่แต่ว่าซื้อจั่งซั้นบ่เคยถือ
ลอตเตอรี่ผมก็ได้
บ่
เพราะว่าเหลือแต่67ผมเก็บตกผมก็เลยได้67 3ใบนำไอ้แฮง
มื้อนั้นแม่นบ่ที่อั่นไทเกอร์อั่นดึงมันน่ะอ๋อคลิปนั้นน่ะ
นำไอ้อ้วนๆแม่น แม่นแม่นล่ะผมดึงมันจะมี67 เองเนาะไอ้แน่ผมก็เอาจนเบิด
<laughs> ค่ะ
67กับ76ผมเหมาหมดเลย
โอ้พี่น้องสุดยอดเลย
เลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันนะครับอาจารย์
มี
แม่นครับ
ใครโชคดีหรือเปล่าคอมเมนต์ใต้คลิปมาหน่อยนะคะท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะ อาจารย์ยืนเมื่อยก็เลยเอิ้นอันชวนอาจารย์เข้ามาข้างในเพื่อจะได้พักผ่อนนำ งวดที่ผ่านมา
ดีขึ้นแล้วบ่อาจารย์อาการ ดีขึ้นอยู่นะครับ
อาการตอนนี้ก็ ประมาณ 80% ครับ
ครับ
ค่ะ
บ่กล้าให้100เพราะว่าย่างเมื่อกี้ก็ตาลายอยู่
ครับ
ตาลายเป็นในเหงื่อแตกเห็นบ่
โอ
ตาลาย้ยังเป็นวินแต่ก็บ่ส่ำมื้อวานมื้อวานนี่ โอ้ย่างบ่ได้เลยนอนอย่างเดียว
เบิ่ง เจ๊ตังคิดว่าอาจารย์สิมาบ่น้อรึบ่มาคิดอยู่เด้อเมื่อวานนี้
เข้าบ่ได้ครับคือลุกมากินข้าวนี่ก็สิเป็นลมแล้วลุกมาอัดคลิปอะอดทนว่าซั่น อัดเสร็จผมก็นอนนอน
ค่ะ
ครับ
ข้ามมื้อข้ามคืนคือมันยังวินฤทธิ์ยาสลบแหน่แล้วก็เราแหย่ปากน่ะมันทรมาน แล้วก็แหย่ก้นพร้อมจั่งซี้ครับ
ครับ
ยังเจ็บคออยู่เสียงบ่มีปานใด
แซ่เว้านี่ก็คิดนำแล้ว
เพิ่นให้ยามากินอยู่อาจารย์
ยามื้อนี้คันได้อยู่หมอคันได้เอาให้อยู่ครับ
อืมเพิ่นบ่ให้ยาบำรุงมันนะครับเนาะ
ครับ แต่วินมีอาการวิน
แต่ว่าเบิ่งอาจารย์ก็ปกติเด้อค่ะท่านผู้ชม อาจจะแบบ
มัน
สดชื่น
เพลีย
สบายใจครับ
ครับครับ
ค่ะ
คือส่องไปแล้วมันบ่เห็นมะเร็งนะเว้าตรงๆก่อนหน้านั้นก็คือคิดว่าเป็นมะเร็งครับ
ค่ะ เครียด เครียด
เครียดแล้วก็เจ็บท้องแต่กระเพาะนี่แดง
แต่ที่แน่ๆคือไม่มีมะเร็ง
ไม่มีครับแต่ว่ากระเพาะแดงก็น่าจะเกิดจากเราไม่กินข้าวคืออย่างเจ๊ตังเจ็บท้องนี่คือคันเราได้
ค่ะ
ครับ
เป็นแล้วเป็นปีก็บ่เซา
แม่นเมื่อกี้ก็เจ็บเดี๋
คือ
ยวก็เซาเดี๋ยวก็หยุดจังซี้นะ
กินข้าวมันเป็นเวลาบ่ครับอาจารย์
บัดนี้สิ่งที่เราต้องเฮ็ดต่อไปจักหน่อยเราสิได้ออกสิ่งเผ็ดทุกอย่างเลยจักหน่อยเจ๊ตังสิเริ่มเป็นขั้น 2นี่ขั้นแรกขั้นสองนี่เจ๊ตังสิเริ่มกินเข้าไปแล้วไม่มันสิเริ่มดันอันนี้คือแห้งห่างแห้งผมเป็นระยะนั้นเลย
ย้า น
แล้วน้ำหนักก็สิลงเพราะเรากินหยังยาก ใครอยู่เจ๊ตังค์กินตำบักหุ่งได้อยู่ผมกินบ่ได้แล้วเด้
โอ้ย บ่
ทั้งที่ปกติผมก๋วยเตี๋ยวผมนี่ว่าบักพริกต้อง3 ช้อนกินบ่ได้แล้วเพราะว่ากินเข้าไปจะมีอาการเลยทันทีตอนนี้มันเหมือนมันเป็นเรื้อรังไปแล้ว
โอ้ย ใจขาด อันซุมที่เขากินในคลิปเขาเจ้าคือกินได้ดีแต่บักพริก
แล้วเจ้าท้องดีถ้าเฮาคันเริ่มเจ็บท้องนี่นับหนึ่งไปเลยนี่
ลำไส้มันดีนะครับ
เพราะว่าเจ้าของมักกินเผ็ดใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ก็คือขาดบักพริกบ่ได้เว้าหลอนๆซะ
นั่น
นะคะแต่ส้มตำถ้าไม่เผ็ดนี่คือไม่กิน
แต่ว่าก็ยังกินได้อยู่ครับ มันก็บ่คันได้เรื้อรังก็อย่าให้มันเรื้อรัง
ค่ะ
เรื้อรังแล้วก็ผมทุกมื้อนี่โอ้ยมื้อนั้นซิมแค่ข้าวปุ้นเส้นเดียวนี่ก็เจ็บท้องแล้ว
บ่
มันสิท้องเสียครับมันเลย
ของหมักของดองไม่ได้ของเผ็ดไม่ได้เนาะ
ไม่ได้แล้วหน่อไม้ไม่ได้ใช่ใช่ครับ
เลือกอาหารแล้วอาจารย์เนาะ
ได้กินแต่จืดๆห่าเนยว่าทอดไข่อยู่หั่น
<laughs>
อ่ะก็ขอให้อาจารย์หายไวๆนะครับเนาะ
เว้า เว้าเป็นแต่เบื่อเบื่อ <laughs> ถอดไข่อาจารย์ <laughs> กินอาหารอ่อน
เลขก็จังมาเข้า เรื่องเลขเข้าก็ป่วยครับ
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
งวดก่อนเลขว่าเข้าตัววิ่งก็เข้าโรงพยาบาลงวดนี้เลขเข้าก็เข้าโรงพยาบาลคือเก่า
ค่ะ
แต่มันก็มี ยังมีคอมเมนต์เสียๆอยู่เช่นว่า
ว่า
หลังหวยออกจังแม่น บอกหลายเทื่อแล้วครับของเฮาให้แต่โดนๆพุ่น แฮ่ง
เจ๊ตังลงไปหลายคลิปเถอะเด้
7976เนี่ยคือผมยังบอกอยู่ก็กลับหัวนำแต่ผมกลับให้เลยงวดนี้ก็มี76อยู่แล้วบ่แม่นว่าบ่มีมี 74มี94มี 76 ครับ
อัน 76นี่เขียนไว้เลยนะที่บุญธรรมกับของเจ๊ตังนี่
ใช่ๆเพราะว่าอยู่ในชุดผมก็มีอยู่แล้วครับผมตัด
มันอยู่หลายคลิปนะมันมี
ใน
ให้เลย
อยู่แล้ว
ชุดเต็มของอาจารย์นี่แหละครับ
แม่น
7ก็มาบนล่างวันนี้ผมจะจื้อเลขวิ่งเนี่ย
ค่ะ
ครับ
โอ้ยพี่น้อง
บัดนี้ ผมก็เลยออกจากโรงพยาบาลนี่ เห็นคลิปหรอมั้งอันที่ผมละเมอแหมนั่นละหมอไทยไว้อะ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว <laughs>
รับตาบ่อยู่น่ะ
ไทเกอร์ครับ
958 เด้อเก้าตัวละล้านอาจารย์แหม่มมาบอกผมมาซำนี้ล่ะบอกว่าพอผมมาบอกเลยผมไม่ได้ว่าผมบอกเลย
อ๋อ ค่ะ
เอาบอกไหมเนี่ยอาจารย์ตัวใดก่อนครับ
บ่แม่น
9598ว่าในคลิป
598
ครับกับตัวเดียวกันล่ะผมแล้วเอาตัวนี้เลยคือผมเอาตามนี้เลยคือผมไม่ต้องคิดเองอย่างเอานี้เลย
ตอนอาจารย์ละเมออ๋อ
ครับ
อันผู้ใดก็เป็นผู้ทายอาจารย์
พี่สาวพี่นกเอื้อยผมเป็นหมอ้
โอ
มื้อนั้นเขาไปส่องกล้องพี่ผมเป็นหมอประจำนี่เลยก็เลย
ค่ะ ค่ะ
เอื้อยเขาไปนำ
ตอนเข้ารึตอนออกแม่นบ่
ทั้งอยู่เอื้อยทั้งอยู่ข้างในตลอดเวลาครับเอื้อยก็เป็นคนส่องอยู่ในหั้นเอื้อยเป็นหมอ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าอาจารย์แหม่มมาเอื้อยก็เป็นเอื้อยผมก็ฮู้อยู่นะว่าพอผมมามันก็จับกล้องมาแต่กล้องถ่ายได้แค่ส่ำนั้นทั้งที่มันถ่ายเป็น10นาทีเด้แต่ว่าเพิ่นให้ส่ำนั้น
ค่ะ เพิ่นให้แค่สั้นๆ อืม
คือเมมมันเต็มพอดีพะนะ เนี่ยหยังมาเต็มอย่างยามนี่บัดนี้ก็ได้ส่ำนั้นได้แต่ได้ให้ได้สำคัญอยู่คือ958แล้วก็เก้าตัวละล้านที่มันขาดไปน่ะ1กันยาผมว่าจังซี่นะ
เห็นอยู่ค่ะเห็นในคลิปแต่ว่าหั้นบ่ยาวเดะในสั้น
ครับแม่ ผมฟังเพิ่นเว้าดอกผมจำบ่ได้ดอกว่าผมเว้าหยัง <laughs> ผมเมายา
ละเมอเลยบ่ครับ
มันเมา
จด
ยา เขาเอิ้นยาหยังล่ะ
จดตัวเลขไว้นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ยานอนหลับอ่อนๆ
แต่ว่าพูดถึงตัวเลข
จริงๆแล้วอาจารย์ชุดเต็มของอาจารย์หมวดมันมีตัวใดนะครับ
ก็ผมเห็นเขียนลงชุดนี้เลยแต่ว่า
958ครับ
แม่นผมมีตัวหนึ่งบ่วะ ผมขอเบิ่งแหน่
ให้อาจารย์เบิ่งก่อน ท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมเปิดแชทผมก่อน
ใครเข้ามาช่วยให้กำลังใจอาจารย์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
คือเลขเนี่ย ผมละเมอละผมก็เลยเอาตัวนี้เป็นตัวหลักเลย
ครับ
จะได้ที่เอาตัวนี้เป็นตัวหลักเลยเบื้องต้นก็สิมี กับ954จะมีอีกตัวนึงเนี่ยกันเฮาสิเขียนเนี่ย
ครับ
ผมว่าเฮาเอา658ลงไปนำเพราะว่าหยังเฮากลับหัวเลยแม่นปีนไปเฮาปีนไปเลยกัน658ไปเลยเพราะว่า
ครับตัวมันปิด อืมครับ ครับ
เห็นบ่งวดก่อนเฮาฟัน7 9แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
งวดนี้ผมกลับให้เลยเพราะว่าหยังเดี๋ยวคนนี่ด่ามา
ว่าอยู่อาจารย์กลับเลขให้แล้วนี่
กลับให้เลยนี่
96กับ
เอ้าไม่เดียว 95มันนี่ไม่เขียนหยังเก่า
65
ฮะ
เอ้าผมเขียนผิดบ่
เดี๋ยวผมกับเบิงนำ
96กับ
กรุง
65เด้
บ่
กรุง
อาจารย์
ผมเขียนผิดบ่ว่า
โซพาเที่ยว
แม่นเจ๊ตังเห็นกับตัวนี้มื้อนั้น
เดี๋ ยวผมเบิ่งก่อนเด้อ
ครับถ้าอาจารย์แก้ไขแล้วนะครับ
บ่แม่น
เอ้าบุญธรรมเขียนผิดบ่
นะ
นี่
ผมเขียนทิศบอกว่าซะ
เอ็กอาหารเหรอ
แก้ตัวใดครับ
95 95เขาเป็นไส
เก้าห้า
โอ้
นี่
ยบุญธรรม
เก้าห้าหกห้า
เจ้าพาข่อยก็ไปหลอกเจ้า เจ้ามาหลอกให้ข่อยข่อยก็เอา
เออแล้วเบิ่งเด้อที่ดราม่า
ผมไล่ตา
บุญธรรมเขียนให้นี่
นี่
เออ
ว่าอยู่95กับ65
ดราม่าเด้อไปอัดคลิปแก้เด้อดราม่าเด้อวันนี้
เป็นเก้าห้านะครับ ครับ
เอ๊ะดราม่าดีอยู่
ขอโทษด้วยครับเด้อ อาจารย์ให้ 95นะครับไม่ใช่ 96
แต่ว่าหลายเลขจังนะวันนี้เลขออกเอา หารออก96 เอา
ท่านผู้ชม บ่หลายดอกค่ะอาจารย์ พูดถึงถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ากลับให้เรียบร้อยนะคะ
เขียนหน้าใหม่โลดมันบ่สวย
เนาะครับเนาะเจะนำมา
มันเบิ่งบ่ออกคือเก่าเขียนหน้าใหม่โลด
สวย
สีกใส่แล้วก็เบิ่งออก บาทที่เนี่ยเพจใหญ่ผมโดนแบน ตอนนี้มีปัญหาคือเพจใหญ่เล่นบ่ได้ รายได้ถูกปิด90มื้อ
ฟ้า3 เดือน
3 เดือนแต่ว่าเพจสำรองที่ต่างเบิ่งแต่ละคลิป
แต่ว่าเล่นได้อยู่บ่อาจารย์บ่ได้เลยบ่
เล่นได้อยู่ครับแต่ว่าผมจะบ่เล่น
บ่เล่นแล้วเนาะมันบ่ให้เงินจักไปเล่นเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เป็นพักนะครับ3 เดือนป่ะครับ
พักแต่เงินน่ะล่ะแต่ว่าเราลงหยังไปเราก็บ่มีประโยชน์อิหยัง
อาจารย์ในฟันธงวิ่ง9เลยมันบ่ครับ
9ตัวละล้านไปเลยครับ
9ตัวละล้าน
คือเมื่อกี้ได้7เฮาไปเล่นวิ่งเมื่อกี้นี่ เอากระสอบมาใส่เงินครับ
ในบนในรางนะครับ
แม่นครับ
แต่ว่า FC ถูกหลายเด้งวด
ผมเล่นได้วันนี้เลขวิ่ง
เมื่อกี้ FC ถูกเยอะนะอาจารย์ เพราะว่าเขาคอมเมนต์มาถูกค่ะถูกค่ะ
อ๋อวิ่งรูด ครับ
หันไหม
เขาน่าจะรูดจะวิ่งเนาะ
เพราะว่ามันคอมเมนต์เสียมันไม่เยอะนะของเจต่างวางสั่นเด้
ครับ แม่งวดก่อนนี่ บ่มีคนด่าเขาเลยที่เลขเขาเขาแค่รูดไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
งวดก่อนเขาเจ้าก็บ่ได้ว่า
ครับเขาเจ้าบ่ด่า
แต่ว่าเฮาลงแต่ว่าบ่เห็นกันลงไปตั้งหลายคลิปเจตังก็อัดคลิปลงไปตั้งหลายเลย
ครับ คือเขาก็เสียใจอีหลียามบ่เข้าเนี่ยก็เห็นอาการผมอยู่ตัวผมมาสิเว้านำคนเนาะผมนอนไห้อยู่น่ะ
เนาะ พี่น้องก็ต้องเข้าใจด้วยค่ะ พี่น้องเขาก็คือเขานะคะแอดก็พยายามลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้เห็นมากที่สุดแล้วก็ย้ำตัวเลขตลอดนะคะ บางเทื่อก็ถ่ายบรรยากาศแล้วก็เอาตัวเลขของอาจารย์ลงให้เนาะพี่น้องเนาะ สองตัวนี้เน้นตัวใดอาจารย์
สองตัวนี้มักตัวเดียวแค้นๆเลย95
95เม็ดเดียว
บุญโฮม
แม่นครับ
อ๋อ
95เป็นหยังผมก็เขียน65ไปนำคือเฮาเล่นเลขเฮาต้องรู้อยู่แล้วว่ามันต้องกลับหัว
กลับ 6 กับ 9
คือ แม่นครับงวดก่อนผมให้79เนี่ยผมก็บอกอยู่ว่า กลับหัวเด้อ
ค่ะ
76แต่ว่าผมก็ยังกลับให้อยู่
ครับ
เชื่อบ่งวดนี้ที่ผมเสียใจไปนี่คือลางคนเนี่ยก็ยังบ่เชื่อยังซื้อแต่79อยู่ เป็นหยังงวดนี้พี่น้องบางคนเขาคือบ่เชื่อเหมือนงวดก่อนมันบ่เข้าตัวเน้นเขาเลย หมดกำลังใจไปแต่เขาลืมไปแล้วว่าก่อนหน้านั้นน่ะเฮาเข้ามานี่ถ้านับจริงๆเรางวดที่4นะ
ค่ะ
งวดแรกก็คือ1กรกฎาคม605 05งวดต่อมาเลขธูป30งวดต่อมาเรายังถือว่าเข้ามันเข้าเลขวิ่งไงเลขรูด
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วงวดนี้ก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนี่ยจริงๆพี่น้องบาง
ตอนนี้ติดกัน4 งวดติด
แม่นครับ4 งวดติดแล้วคือเฮาพี่น้องก็ต้องเชื่อใจมันอาจจะมีบ่ได้เข้าตัวเน้นบ้างเฮาก็ต้องตามเรื่อยๆบ่แม่นว่าสิปล่อยไปเลยเป็นจังไดบัดนี้ไปปล่อยไปเป็นไดเว้นข่อยดีใจว่าข่อยได้หลาย
นะคะ พี่น้องค่ะฟังอาจารย์เว้าให้พี่น้องพิจารณาเด้อค่ะ
เอาได้ 2 ตัวนี่ คือเอานี่
โอ้
แม่นมันก็ได้เฮ้ย
ได้หลายอย่าได้นอนอาจารย์เป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ
เว้ย 7 76มันได้แค่นึงเพราะว่า79ผมซื้อ2
ค่ะ โอ้
มันก็ได้900,000นะครับ
โอ้นะคะ
ครับ
ดีใจกับอาจารย์
เกือบล้าน
ลอตเตอรี่ได้ 3
นะพี่น้อง
แตก
ใบ
ล้านแตกกว่านั้นอาจารย์
เกือบครับเกือบเหลืออีกว่ากี่บาท
เกือบซ้ำแตกนะคะท่านผู้ชม
ครับ
อาจารย์พวก98 58 94นะไว้เป็นตัวกันไว้แม่นบ่ครับ
แม่นครับมาให้ผมถือกันเลยทายยนต์
ได้ครับเดี๋ยวผมเขียน
มา
ไม่ถูก
ตัวนี้มันเป็นชุดเก่าอยู่ครับ
คือผมบอกหมอ598เขากับตัดเหรียญมันก็เป็นชุดนั่นแหละครับมันก็จะมี95มี98มี
ค่ะ
ครับ
58แล้วก็94นี่ผมเอาแถมมาครับส่วน65นี่ก็คือเขากลับหัวตัว95สำนันครับบ่ได้มีหยังหลาย
แค่อาจาร
ง่ายๆตีง่ายๆนะครับเนาะ
ง่ายๆครับ
ย์คือต้องท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะคะว่าเพราะว่าถ้า อาจารย์บ่ให้เขียนลงผัดพี่น้องผัดสิว่าถูกหม้องใดอันนี้ก็คือ
เขียนให้เลยครับ
คนซื้อต้องฉลาดคือเก้ากับหกมันจะเป็นตัวเดียวกันเพิ่นก็เลยว่าเขียนให้ซะดอก
ครับ บัดเนี่ย ครับแล้วก็มีดราม่าว่าหลายถ้าซ้ำนี้ว่าเลขหลายเนี่ย
นะคะ ว่า
ก็เซาซื้อซะผมก็บอกซ้ำนี้มันบ่หลายครับ
ค่ะ
มันซื้อเหมือนอีหลีบ่กล้าเหมือนพอ200เอาตัวละ10บาทเลย
แม่น
ผมกล้าเว้าเลย ครับแต่ว่า
ไปกลับเนาะ
มีดราม่าว่าหลายพี่น้องคันสิเล่นหวยเนี่ยอย่าขี้ถี่
ค่ะ
อันขี้ถี่อย่าเล่นเพราะว่ามันเป็นการพนัน คันอยากรวยถึงรางวัลที่1ลอตเตอรี่เท่านั้นเฮาเล่นเพราะเอาค่าปลาทูค่าใช้จ่ายเงินเทวดาครับเฮาสิไปหวังรวยอยากถูกรวยๆเฮากล้าซื้อบ่ล่ะตัวละล้านเฮาก็บ่กล้าซื้อแม่นบ่ล่ะเฮาก็ซื้อแต่10บาท20บาทฉะนั้นเฮาก็คิดแต่ว่าซื้อพอได้ให้ปู่ซอยเฮาไปซอยชีวิตเฮาซอยค่าน้ำกินค่าน้ำมูกน้ำมันไผเล่นหลายก็ได้หลายจังซี่
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็อยากรวยก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก็เลขซ้ำเนี่ยมีแค่4คู่เนี่ยมันหน่อยครับสำหรับผม
แต่ว่าเฮาลงทุนตัวนี้ก็อาจสิบ่หลายส่ำอันลอตเตอรี่เด้พี่น้อง
ครับตัวนึงตัวละ10 บาทลงทุนก็40บาทเนาะมันไปกลับบนล่าง40 บาท
ค่ะ ลอตเตอรี่คนมีดวงอีหลีเนาะอาจารย์จั่งสิถูก
แม่นครับอยากรวยก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ เอาเขามีอยู่4คู่นี่ตัวละ40 บาทเขาซื้อตัวละ10เขาเหมือนเงิน400เหมือน 3-400ครับ
ค่ะ สรุปแล้วซื้อตัวนี้พร้อมแล้วก็เสี่ยงลอตเตอรี่ไว้โลดมักคู่ใดชุดใด
คือบ่แม่น มีอยู่ 4 คู่กันตัวละ40 คูณ4บ่เขาเหมือนเงินแค่160ครับนี่ตัวละ10 บาทนี่ซื้อเหมือนนั่นบนล่างน่ะบน160ถึงมาเอาได้900บ่ล่ะลางหม่องก็จ่าย7บ่หรือ9ลงมือนี่
ค่ะ เก้าอาจารย์
จ่าย9
ค่ะ
ลบ160พุ่นกำไร700พุ่นเฮาก็เอาละแม่นบ่ครับพี่น้องยังว่าหลายอยู่งวดก่อนผมให้79
แม่น ค่ะ
74
79 74 แม่นค่ะแม่น
94แล้วก็ 76 ประมาณนั้นครับ 4ตัวเยอะใครจะไปซื้อไหวไงคือผมบอกไว้ก่อนถึงความหวังดีนะครับถ้าไปเม่นในเพจผมบอกนะ <laughs> ผมบอกไว้ก่อนคือมันบ่หลายครับ
บ่เยอะเดะ อาจารย์บ่เยอะเดะส่ำนั้น
บ่เยอะครับแล้วก็ แล้วแต่ดวงเฮานำคือลางคนที่เพิ่นบ่ถูกนี่เพิ่นมัก
แม่น
ครับ
79 ลางคนเพิ่น
ค่ะ
มักแห้ง
มัก 74 แต่ผมบอกว่าถ้าเลือกซื้อน่ะ
ครับ
ถือว่าเฮาอาศัยดวงเจ้าของบ่ได้อาศัยดวงผมถ้าอาศัยดวงผมผมให้ไป4คู่นี่ซื้อหมดเลยถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไป
ค่ะ
คันบ่ซื้อหมดเพราะเลขผมเขาจังซี่ล่ะใครกูซื้อซะ76ใครกูซื้อเสียดายบัดนี้นอนบ่หลับ
ครับ ครับเสียดายนอนบ่หลับเนี่ย
สมมุติว่าเขาคือยังงวดที่เฮาหลุดนั่น ก็บ่เป็นหยังมันบ่เข้าแหมอาจารย์เขาก็บ่เข้าก็บ่ได้เสียดายแต่งวดนี้
ครับ
บางคนซื้อแต่79เหมือน76 บ่ซื้อก็เสียดายโอ
ครับ แม่นเสียดาย
้ยนอเลขจำนี่
ซื้อ76ก็ต้อง
ครับ
เขียนไว้ให้แล้วยัง
67
คือ
บ่ซื้อ
ลงเขาเอิ้นว่า ลงเรือลำเดียวกัน ลงเรือลำเดียวกันถือก็ถือไปน้ำกันผิดก็ผิดไปน้ำกันคัน
ค่ะ จริงๆคือต้องไปกลับเนาะอาจารย์เนาะไปกลับทุกตัวนะคะแล้วก็บนล่าง
ครับ แม่นครับไปกลับบนล่างครับ ไปกลับบนล่างแล้วก็ซื้อตามที่อาจารย์ให้ไปนั่นแหละ
ค่ะ
ครับแล้วก็ กันบ่ถือก็บ่แม่น เสียใจผู้เดียวอาจารย์ก็เสียใจคือกันเบิ่งเอานะครับ
แม่นอยู่ค่ะ
ครับ
บ่ได้อยากเข้าดอกโรงพยาบาลมันบ่ได้ม่วนได้มาแทงน้ำเกลือนี่ครับ
อันบะ
ไปส่องกล้องมันเป็นแนวดีเด้
ได้ยินบ่บางคนก็สิว่าโอ้อาจารย์สร้างอิหยังก็
ครับ
ครับ
สร้างคอนเทนต์ผู้ใด
ต่างคอนเทนต์ต่างคนมาไทย โอ้ยว่าไปเสียหายๆครับลูกศิษย์เพิ่นบ่ได้มานี่คือจังผมบ่ลงสำนักนี่ไม่มีไผมาจังแท้
อยู่ดีๆค่ะ ค่ะ
ครับแม่นอยู่อาจารย์เงียบเลยอาจารย์บ่ได้ลงมา
ครับเช่นถือเขาก็ว่าถึงงวดนี้จังได๋ผมก็มั่นใจว่าถือครับเบิ่งคลิปผมแล้วเบิ่งผมดีใจแน่
ค่ะ
79เด้อในคลิปผมก็อยากได้79คือกัน บักไทเกิดได้ว่ายังไงมี
ดูดคลิปอาจารย์ไปลงกะ
ครับ
7เจ็บท้องง้อเหมือนว่าในคลิปยังมาเจ็บท้องนะ
เอาอันไทเกอร์ ก็ถือกันวะมันดีใจเนาะ
มันถือบ่าย 3 ครับผมเลยถามมันมึงถือบ่งั้นถือ20 บาท
<laughs>
เลยพันกว่าบาท
ถืออีหลีเพิ่นยังว่าอยู่เนาะครับเนาะ
ถือกินลีไอ้ถือกินลีคือสมเนียนมาเล่นเลขครับที่จริงอ่ะมันถือบ่าย3มันถือ 76ได้20
ถือ โอ้ยถือเลย ค่ะ เอาล่ะ
บาทได้ 1,800
จังว่าโอ้ไทเกอร์ดีใจอยังแฮงเลยเพิ่นดีใจเพิ่นถือเลข
ก็ว่า หลายเด้เงินสำหรับเด็กหน่อยว่าล่ะ
ค่ะ ค่ะ
รุ่นน้ำกัน6 7ว้ายผมไปเลย
ครับ
บนแล้วแต่สิออกงั้งบัดนี้ไม่ได้สนเลย
ค่ะ
บัดนี้อาจารย์จะลงมาตำหนักทุกมื้ออีกบ่ติดลูกหา
เดี๋ยวผมสิประกาศทางเฟซครับว่าผมพร้อมมื้อใดเพราะว่าผมก็บ่คัน
ครับ ครับ
บ่คันไหวปานใดมัน
ส่วนมากลูกศิษย์จากลูกค้าก็จะมาเจอหน้าอาจารย์นั่นอยู่ครับ
แม่นๆครับเพราะว่าคันเมื่อยอยู่เราก็บ่อยากมามันเหมือนเรา
ครับ
ทรมานเจ้าของ
เมื่อกี้น้องอันเมื่อกี้เพิ่นมาจากสะหวันนะเขตประเทศลาวเพิ่นก็บ่จักก็เลยพาเพิ่นทัวร์บัดนี้ก็เลยถามเพิ่นว่าอั่นโอ้อยากจะถ่ายรูป
อ๋อ ครับ ครับ
อยากจะคุยกับอาจารย์ไม่กล้าคุยว่าซั่นพี่น้องอาจารย์เลาบ่ได้ขี้องค์เด้พี่น้องคะ
อื ม ครับ
อันนี้คือบอกไว้บางคนก็เคยมากระซิบเจ๊ตังอยู่ประมาณ 2-3คนเนาะเขาเจ้าอยากอายแม่บางคนน่ะแต่จริงๆอาจารย์เพิ่นใจดีพี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
เขามาขอถ่ายรูปก็ได้นะคะ
ครับ
เนาะอาจารย์
แม่นมาโลดครับคันบ่ป่วยน่ะมาหาอยู่คันป่วยก็สิอยู่เรือนจั่งซี้ครับ
<laughs> ค่ะ
คือบ่ต้องย้านดอกฉีดยาแล้ว
ฉีดยาแล้วว่าซั่นนะคะ
ขอให้อาจารย์หายไวๆนะครับ
กล้าเว้าเลยในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ผมเป็นอาจารย์สมมุติมีชื่อเสียงแล้วก็จริงผมเป็นคนเดียวที่บ่เคยหยิ่งและเล่นโตถือโตเลยผมก็มานั่งเว้านำจั่งซี้ตลอด
ครับ
ค่ะ
คันแม่นผู้อื่นนี่เขาถ่ายใหญ่ครับผมเห็นมาแล้ว
แม่นอยู่บ่ได้กล้าเข้าไป
แม่นผู้อื่นนี่เบ้ยเบิดอยู่เทิงฟ้าอยากตีนเตะลงพู้นล่ะครับแต่ว่าเรานี่บอกไว้เลยว่าแม่นมื้อนี้สิดังปานใดหรือว่าจั่งใดก็คือเก่าครับ
ครับ
แม่น คือจั่งเราเห็นกันนี่เป็นคนอื่นนี่ เข้าหายากยาก
จริงๆแล้วก็เกรงใจอาจารย์เดะ
ผมเนี่ยปวดท้องปานใดผมก็มาลางเทื่อ
ค่ะ
มาเว้านำบ่ได้ก็คุมเว้าอยู่เว้าปุ๊บเมือเลยก็มีนั่นล่ะเขาเอิ้นว่าหอบสังขารมา
อันนี้ล่ะเกรงใจเพราะว่าอาจารย์บ่ยังบ่แข็งแรงคักนะแม่พี่น้องเพิ่นก็ยัง
ครับ วินครับมื้อนี้ก็วิน
มาคุยนำจั่งซี้นะค่ะท่านผู้ชม
ตาลายแต่ว่าบ่ได้เจ็บท้องเจ็บหยังแต่วิน
กินข้าวแล้วไปค่ะ
บ่
โอ้ยว่าแล้ว
ว่าสิมาหาน้องแป๊บเดียวก็สิมากินข้าว
อาจารย์เช็คให้ผมเนี่ยมันตรงกับบัดเนี่ย
เอาเบิ่งตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ว่าตัวเลขได้หรือยังนะคะ อาจารย์ให้มาแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวโชว์ให้อาจารย์เช็คเบิ่งอีกทีหนึ่ง
ใส่ตี้เข้าไปนำนะครับนอตตี้
ครับ <laughs> ครับ
มันจั่งเพราะ
แม่อ๋อตั้งแต่อาจารย์ฮอตตี้สั้นไป
อาจารย์น็อตตี้ติดปากเลยคนอื่นเขาอาจารย์นั้นจอมขมังเวทอาจารย์นี้พารวยของผมอาจารย์น็อตตี้วิบวับนอนนอกพุ่นล่ะผม
ครับ ยังหมดเต็มนะครับ
กูว่าเป็นหยังผมคือตั้งชื่อนั่นผมว่า คนยังสงสัยนะว่าผมเป็นไผ ผมมีเป็นอาจารย์คนเดียวว่าใส่ชุดขาวเด้ ผู้อื่นเขาใส่ผู้สาวผมแว่นตาเอาแว่นตาผมเป็นอะไรล่ะผมเหน็บหลังเซ้ยล่ะผม
นี่อาจารย์อาจารย์
อ่ะจดไปเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ
พี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตจักหน่อย
นะครับ 1 กันยา
ครับ
2566เลขนี้เป็นเลขที่ออกจาก ตอนวางยาสลบแล้วก็ฟื้นขึ้นมาบอกหมอไปบอกในคลิปนั้นก็จะเป็น
ตอน
ละเมอเลยบ่อาจารย์
98เป็นละเมอครับบ่ฮู้เมื่อดอก
ครับ
คนที่ทายคือหมอเนาะค่ะอาจารย์
แม่นกับเฮาเล่นตัวนี้แม่นกับเฮาไปเล่น6ประตูกลับไปกลับมาเอา958 895 598นี่อย่างจังซี่เฮาก็ตัดเล่นเลย98 58 94เม็ดเดียวคือ95 65เนี่ยคือผมกลับหัวครับคืองวดก่อนให้79ก็กลับหัว67แต่ว่าผมก็ตัดผมกลับใหม่เลยงวดก่อนผมก็กลับใหม่คือกันสิได้อีกตัวนึงกับ954เป็นตัวรอง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าอีกตัวนึง ง่ายๆเลยครับตัวที่3นี่658เพราะว่ากลับหัวตัวนี้ไว้ซ้ำนี่แหละครับมันติหลาย
ครับ
อย่าลืม9กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม
แม่นครับ ถ้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9 ตัวละล้านเหมือนกันวันนี้
ตัวละล้านเลย
ครับตัวละล้านครับ
บุญธรรมลืมเขียนเนาะ9ตัวละล้านเปอร์เซ็นต์พอได้อาจารย์
นี่ตัวละล้านเลยครับนี่
ครับ
ตัวละล้านนี่ครับ
นะคะท่านผู้ชม
เนาะเก้ากับห้านี่ตัวละล้านมันออกแค่95ครับอีนี้
ออกแต่แท้อาจารย์นะครับ
ออกแท้ๆครับเหยียบไปแล้ว
ครับอาจารย์เหยียบไว้เรียบร้อยนะครับ
อันว่าออกลูกศิษย์สิเหยียบผมดอก
จดไปเลยครับ
บ่กล้าเหยียบอาจารย์เพราะว่า
สมุดปากกาจดไว้นะครับ
กับสี่งวดแต่เด้อเฮาเอางวดที่ห้าไปดิ
เลขเดินดีหลาย
ครับ
4งวดติดนะคะท่านผู้ชม
ครับสี่งวดติดงวดที่ว่าหลุดนะก็เข้าเลขรูดเราอยู่เข้าเลขวิ่งอยู่เรา
แต่มีคนคอมเมนต์
ใช่ครับก็มีคนถูกอยู่ครับใช่
เยอะนะอาจารย์ว่าเขาว่าเขาถูกนะ นะคะ
แต่งวดนี้เขาเน้นแล้วงวดนี้ก็น่าจะเขาเน้นอีกครับ คิดว่าสามตัวครับงวดนี้
ค่ะ พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มันก็ไม่ถึงเพราะอายุ30เด็กเขาตลอดเลยครับ แล้วก็ดังแล้วตอนนี้
ครับแม่นอยู่ครับ
<laughs> เพราะว่าลำโพงหลายเลยดัง
30 ปี
ครับ
อาจารย์นี่สิดัง
เนี่ยครับแต่ว่า
รวยพร้อม
<laughs> น่าจะแม่นน่าจะ
นะคะท่านผู้ชม
สำเร็จ
ถึงรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
สีดังได้นี่มันต้องถึงรางวัลที่หนึ่งแน่ผมเนี่ยว่ากับว่าดังครับเนาะ
แล้วงวดนี้ที่มักที่สุดอาจารย์โตเดียว
598 958เนี่ยคือผมอยากไปกราฟเด่น6ประตูเลยผมมีซื้อทุก เขาเอิ้นว่า6ประตูครับ
ค่ะ
ผมอยู่บ่โตนครับ
เอาพี่น้องผู้ใดอยากรวยนะคะ อยากดังพร้อมอาจารย์กะ
ลอตเตอรี่นี่ นี่ครับผมถึงรางวัลที่หนึ่งผมดังแท้ป่ะ
จัดไปเลยนะคะงวดนี้
<laughs> ทำว่าถือกันอยู่ต่อไป
รวยๆ
ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์พัก
ก็ขอบคุณแหละฝากแซ่
ขอบคุณค่ะ
ผ่อนครับ
นะเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ฝากแซ่คลิปนะครับ
แซ่แซ่แซ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะแซ่แซ่
ก็ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงด้วยครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม